สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ พบกันเช่นเคยครับคนส่องไพรกับผมพีระชัยวงศ์เลิศครับ วันนี้นำทุกท่านนะครับมาที่ป่าชุมชนตำบลเจริญสุข นะครับ อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์กันครับที่ภาพที่เห็นนี้นะครับท่านผู้ชมครับโอ้โหชาวบ้านเข้าป่าหาเห็ดนะครับในป่าเต็งรังกันจำนวนมากเลยครับโอ้โหเห็ดเป็นเห็ดธรรมชาตินะครับมีหลายชนิดครับเห็ดละโงกเห็ดน้ำหมากโอ้โหเยอะครับเยอะเยอะเยอะ ชาวบ้านที่เข้าป่าหาเห็ดที่นี่นะครับนะไม่ได้เข้าไปธรรมดานะครับโอ้โหนะครับทุกคนซื้อบัตรจองตั๋วนะครับคนละ20 บาทนะครับโอ้โหเห็ดละโงกดอกใหญ่ๆนะครับนี่เห็ดไข่เห็ดหน้าแร่นะครับโอ้โหดอกใหญ่ๆเท่านั้นเลยนะครับอยู่ที่นี่นะครับที่ป่าชุมชนเจริญสุขนะครับแต่ละคนก็ได้ออกมานะก็อวดกันนะครับออกจากป่ามาเนี่ยนะครับเพราะป่าที่นี่มีความอุดมสมบูรณ์กันมากนะครับท่านผู้ชมครับเอ๊แต่เอ๊ต้องมีเอ๊นะครับแล้วป่าที่นี่ทำไมมีเห็ดออกเยอะจังนะครับท่านผู้ชมทราบไหม จะมีเทคนิคเลยนะครับที่นี่นะครับนอกจากเห็ดที่เกิดธรรมชาติแล้วนะครับท่านผู้ชมครับชาวบ้านนะครับนักวิชาการที่นี่นะครับชุมชนที่นี่เขายังมีการทำเห็ดด้วยนะครับการทำเห็ดนะก็เด็กๆนะครับเยาวชนทั้งนั้นเลยนะครับใช้เวลาว่างในการทำเห็ดเดี๋ยวติดตามด้วยกันครับ นี่ไงครับชมหน้าเยาวชนนะครับซึ่งเป็นเด็กนักเรียน นะครับโรงเรียนบ้านเจริญสุขนั่นเองนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวมาดูนะครับน้องๆก็จะมีวิธีการที่จะทำเห็ดนะครับทำเชื้อเห็ดได้อย่างไรนะครับนี่เขาก็เตรียมงานกันเลยนะครับอันดับแรกนะครับมาดูครับ <coughs> เขาเตรียมอะไรกันมั่งก็มีรำละเอียดมีดินนะครับเตรียมรำละเอียดแล้วก็เตรียมดินแล้วก็ปุ๋ยคอกนะครับท่านผู้ชมครับนะครับเนี่ยนะครับรำละเอียดดินนะครับดินละเอียดนะครับแล้วก็ปุ๋ยคอกครับ3อย่างนี้ครับ3อย่างนี้ตอนนี้วิธีการทำนะครับน้องๆก็บอกว่าเอาทั้ง3อย่างเนี่ยมารวมกันนะครับกล่องรวมกันเลยนะครับเนี่ยปัดมาใส่รวมกัน นะครับแล้วก็คลุกเคล้าให้มันเข้ากันนะครับท่านผู้ชมครับคลุกเคล้าเข้ากันคลุกกันไปคลุกกันมาคลุกกันลักษณะอย่างเงี้ยนะครับคลุกกันมันเข้ากันจากนั้นนะครับก็เตรียมเชื้อเห็ดนะครับเชื้อเห็ดเห็ดนี้เกิดจากการเพาะเอาสปอร์ของเห็ดเอาเห็ดแก่ๆนะครับไปหมักไว้ นะครับไปหมักในน้ำสะอาดนะครับแล้วก็เติมพวก สารอาหารเข้าไปนะครับอย่างเช่นน้ำ <coughs> ซาวข้าวนะครับน้ำซาวข้าวนะครับเมื่อหมักเข้าไว้นะครับได้ที่แล้วนะครับแหน่ก็เตรียมมาใส่นะครับต้นดินที่กองไว้ก็จะทำเหมือนกองภูเขาเนี่ยนะครับ ทำเป็น กรวยตรงกลางนะครับสำหรับทำยังไงล่ะครับไอ้ตรงนั้นนะก็สำหรับที่จะเทนะครับเทน้ำเชื้อลงไปนะครับนี่น้ำเชื้อนะครับเทลงไปนะให้ น้ำเชื้อเนี่ยนะครับซึมซับเข้าไปในกองดินนะครับไปเกิดการอิ่มตัวนิ่งนะครับแล้วก็ใช้มือเนี่ยนะครับขยำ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 เพื่อให้ น้ำเนี่ยมันเข้ากันนะครับมันเข้ากันให้มีความชื้นนั่นเองครับท่านผู้ชมครับ นะครับก็คนละไม้คนละมือนะครับเริ่มปั้นนะครับปั้นพอมันมาคือเมื่อเราปั้นนะครับก็คือปั้นแล้วก็เอา มา ทำเป็นก้อนกลมๆนะครับกล่าวว่า ปั้นออกมาแล้วคายมือออกมาแล้วเนี่ย มันไม่แตกนะครับมันไม่แตกก็ถือว่าโอเคใช้ได้นะครับเนี่ยนะก็มี พี่ๆนะครับซึ่งเป็น ผู้นำในชุมชนก็มาเป็นพี่เลี้ยงเป็นครูสอนน้องๆนะครับเนี่ยเมื่อปั้นเสร็จแล้วก็ใส่ในขวดโหลนะครับส่วนโหลเนี่ยคือปั้นอย่างนี้นะครับเอาเชื้อใส่เข้าไปแล้วก็ปั้นอย่างนี้เองนะครับเนี่ยนี่เขาเรียกว่าทำเชื้อเห็ดทำเชื้อแห้งนะครับทำเชื้อเห็ดแห้งจริงๆแล้วเชื้อเปียกเหมือนที่เอาใส่กรวยลงมาเมื่อกี้ก็สามารถที่นำไปรดโคนต้นไม้วงยางได้เลยนะครับนะตอนนี้แต่ตอนนี้ก็คือทำเป็นเชื้อแห้งนะครับทำเป็นเชื้อแห้ง เด็กๆก็สนุกนะครับได้เรียนรู้ไปเลยครับเห็ดมีเห็ดทุกชนิดนะครับเห็ดละโงกเห็ดไข่เห็ดน้ำหมากเห็ดน้ำแป้งนะครับเยอะแยะนะครับเพราะฉะนั้นสถานที่นี้โอ้โหนะครับเนี่ยนะครับเห็นไหมนะครับแต่ละถังก็จะมีเห็ดชนิดต่างๆนะครับที่ใช้ในการหมักนะครับแล้วก็เวลาใช้ก็เอาเชื้อเหล่านี้นะครับไปผสมลงนั่นเองนะครับท่านผู้ชมครับ
นะคะ ให้เราใส่กระปุกแบบนี้และปิดฝา ไม่ต้องปิดฝาจนแน่นค่ะ แค่วางลงไปเฉยๆ เพราะถ้าปิดฝาแน่นมันจะเกิดการเป็นแก๊ส
เพราะว่า 2 3
ศูนย์เรียนรู้ป่าชุมชนเจริญสุขสายบัว ขอบคุณค่ะ